สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมามินิรีวิวนะฮะ สาย XLR ข้างหนึ่งเป็น XLR นะเข้าไมโครโฟน อีกข้างหนึ่งเนี่ยจะออกเป็น 2 ขีดนะฮะ เป็น TRS ออกเป็นสเตอริโอ ผมจะลองใช้สายอันนี้นะฮะ ต่อเข้ากับไมโครโฟน Shure SM48S ที่ผมมี ส่วนด้านนี้ผมจะเสียบเข้ากับกล้อง Sony A7 ของผมแล้วลองถ่ายวิดีโอให้ฟังดูกันครับว่าสายประเภทนี้เนี่ยมันสามารถใช้งานกับกล้องดิจิตอลได้หรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานกับอะไรก็ได้ที่มันมีรู Input Stereo นี่แหละฮะ เดี๋ยวมาลอง test กันครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ต่อไมโครโฟน Shure SM48S ตัวนี้นะฮะ ผ่านสายตรงนี้ สายจากก้นไมค์ตรงนี้นะฮะ ลากยาวมานี้ สังเกตว่าตอนนี้ผม Input เข้าไปที่ตัวกล้อง Sony A7 โดยตรงเลยนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ใช้เลนส์มือหมุนอยู่นะฮะ มาลอง test เสียงกันดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ที่อัดอยู่เนี่ยผมเองก็ไม่ได้ยินเสียงตัวเองเหมือนกัน แต่ว่าผมมองกราฟที่อยู่บนจอเนี่ยมันเห็นค่า Input ของไมโครโฟนตัวนี้เข้าอยู่ตลอดฮะ เดี๋ยวผมจะลองเกาไมค์ให้ดูแล้วกัน จุดประสงค์ที่ผมต้องการ test เนี่ยคือผมอยากรู้ว่าสายแบบนี้มันสามารถต่อจากไมค์ dynamic เข้าไปที่กล้องดิจิตอลได้เลยหรือเปล่า ผลการทดสอบก็คือใช้ได้นะ แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าใช้กับไมค์คอนเดนเซอร์ได้นะ เพราะว่าไมค์คอนเดนเซอร์มันต้องมีไฟเลี้ยงไง ไอ้นี่มันไม่ต้องอ่ะ มันสามารถต่อตรงเข้าไปที่กล้องได้เลย แต่เสียงที่ได้จากไมค์ dynamic ก็จะเป็นประมาณนี้แหละฮะ เข้าใกล้มากก็จะดังหน่อย ออกห่างไกลเสียงก็จะไม่ค่อยชัด ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยไมค์ dynamic มันอาจจะหล่อสู้ไมค์คอนเดนเซอร์ไม่ได้ แต่ด้วยคุณสมบัติในการตัดเสียงรบกวนเนี่ยมันทำได้ดีมาก ผมว่าสายอันนี้มันทำได้หลายอย่างนะ เอามาถ่ายคลิปก็ได้ หรือเราจะไปสัมภาษณ์คนก็ได้นะ ต่อสายเนี่ยเข้ากล้องโดยตรง แล้วก็เอาไมค์ไปจ่อปากเขาได้เลย ก็ลอง test ให้ดูครับว่าสายอันนี้มันเป็นประมาณนี้ ตอนนี้เนี่ยช่องผมมีเปิดให้ร่วมสนับสนุนรายการได้แล้วนะครับสำหรับคนที่พอจะมีกำลังทรัพย์ อยากจะร่วมสนับสนุนรายการเนี่ยก็สามารถทำได้ผ่าน 2 ช่องทางนี้นะครับ จะผ่าน PayPal หรือผ่านจอยใน YouTube ก็ได้ รักกันชอบกันอย่าเก็บไว้ในใจนะฮะเพราะว่ามันเป็นรูปธรรมนะจับต้องไม่ได้ <laughs> แต่ถ้าอยากให้จับต้องได้เนี่ยแนะนำว่าให้สนับสนุนผ่าน 2 ช่องทางนี้นะฮะผมก็จะจับต้องได้แล้วก็จะทำให้ผมเนี่ยมีแรงมีกำลังใจลุกขึ้นมาทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะฮะก็หวังว่าผู้ชมจะร่วมสนับสนุนแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่ผมกำลังทำนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากติดตามผลงานโดยการกด Subscribe YouTube จะมีลูกศรโผล่มาตรงด้านขวาล่างตรงนี้ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook มีชื่อว่าหัดเล่นกล้องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ